สวัสดีครับ มื้อนี้ผมแทนที่วังไฮนะครับก็สิพามาเบิ่งโครงสร้างบ้านทรงนอร์ดิกนะครับ โครงสร้างบ้านทรงนอร์ดิกนะครับบ้านทรงนอร์ดิกในซุมื้อนี้นะครับกำลังเป็นที่นิยมสร้างกันนะครับ ในปัจจุบันนะครับบ่ว่าสิเป็นร้านกาแฟนะครับ แต่ว่าบ้าน เพิ่นบ้านหลังนี้นะครับ เพิ่นนำมาสร้างเป็นบ้านนะครับ เป็นบ้านนะครับ ตอนนี้ช่างเพิ่นกำลังมุงหลังคาอยู่เนาะครับเนาะบ้านหลังนี้นะครับก็สิใช้งบประมาณไปอยู่ที่ 80,000 บาทต้นๆนะครับ ในตอนนี้นะครับ 80,000 บาทต้นๆนี่สิได้หยังแหน่นะครับ 80,000 บาทนี่ก็สิได้ ยกโครงมุงหลังคานะครับค่าวัสดุอุปกรณ์นะครับบ่ว่าสิเป็นการเทคานนะครับ โครงสร้างบ้านนะครับ โครงสร้างบ้านนะครับ โครงสร้างบ้านหลังนี้นะครับก็สิใช้เป็นโครงสร้างบ้านนะครับใช้เป็นเหล็กกัลวาไนซ์นะครับ ทั้งเบิดนะครับบ่ว่าสิเป็นเสานะครับ ข้อ2นะครับขาวสะยั่วนะครับ เดี๋ยวเท่าที่เห็นอยู่นี่นะครับ ตอนนี้ช่างเพิ่นกำลัง มุงหลังคาอยู่นะครับกำลังเฮ็ดมุงหลังคาอยู่นะครับช่างก็มีอยู่2คนนะครับ เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งรายละเอียดของสันไทนะครับ สันไทตัวนี้นะครับก็สิมีความหนาอยู่ที่ 0.30 นะครับ เป็นสีดำนะครับ ทางล่างนะครับ เป็นสีมุกนะครับ สีขาวมุกนะครับ ส่วน งบประมาณของสันไทนะครับ อยู่ที่ 28,000 บาทนะครับ ตกอยู่ที่เมตรละ 118 บาทนะครับสิได้หยังแหน่ก็คือว่าได้แผ่นมุงหลังคาได้ขอบข้างนะครับ ได้ขอบจั่วนะครับ แล้วก็ไม้เชิงชายนะครับ แล้วก็สกรูนะครับ เดี๋ยวส่วนต่อไปนะครับสิมาอธิบายนะครับว่า โครงสร้างบ้านหลังนี้นี่ใช้งบประมาณไปหลายปานใดแหน่นะครับ คือว่าส่ำที่เห็นอยู่นี่ใช้งบประมาณไปอยู่ที่ 80,000 บาทนะครับ 80,000 บาทต้นๆนี่แหละครับ ก็สิได้ ยกโครงมุงหลังคานะครับ เทคานแล้วก็ เป็นวัสดุเรื่องเหล็กนะครับ เป็นเหล็กนะครับเหล็กทั้งเบิดนะครับเหล็กที่นำมาเฮ็ดโครงสร้างนะครับ ทั้งเบิดเลยนะครับบ่ว่าสิเป็นจั่วสะยั่วนะครับข้อ2นะครับ ก็สิเบิดนะครับในงบประมาณ 80,000 ต้นๆนะครับ ถ้าสิมาแยกเป็นค่าสร้างนะครับ ก็คือว่าค่าสร้างนี่เพิ่นเหมารวมนะครับ คือว่ายกโครงมุงหลังคาเทคานนะครับ เพิ่นสิคิดไป 11,500 บาทเนาะครับ ส่วนสันไทก็สิตกอยู่ที่ 28,000 บาทนะครับ ค่าเหล็กนะครับก็สิตกอยู่ที่ 38,000 บาทนะครับ ส่วนที่เป็นคานนะครับ ก็ใช้งบประมาณไปอยู่ที่ 2,500 บาทนะครับผม โดยรวมไปก็สิรวมๆเป็น 80,000 นะครับ 80,000 นะครับ 80,000 ต้นๆนี่แหละครับผม ประมาณนะครับ โดยประมาณนะครับ ซึ่งเจ้าของบ้านเพิ่นก็ให้รายละเอียดมาประมาณนี้เนาะครับ เดี๋ยวหลังนี้นะครับก็สิมีความกว้างอยู่9เมตรนะครับ มีความยาวอยู่10เมตรนะครับ มีความสูงอยู่ที่3เมตรนะครับเนาะ ก็สิได้เป็นบ้านทรงนอร์ดิกนะครับ ประมาณนี้เลยครับ ผู้ใดสนใจนะครับ ผู้ใด มักแบบนี้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะสิเป็นประโยชน์นะครับ แก่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ก็โอเคนะครับ